สวัสดีค่ะ ผู้ป่วยมีอาการป่วยอย่างไรคะ
ปวดหัวครับ
มีการได้รับอุบัติเหตุมาภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาหรือไม่คะ
ไม่มีครับ
มีอาการชาแขนอ่อนแรงหรือพูดไม่ชัดร่วมด้วยหรือไม่คะ
ไม่มีครับ ปกติดี
กรุณาพบแพทย์ห้องตรวจโรคทั่วไปค่ะ
ก็คือทันทีอันนี้ข้อมูลจะส่งไปที่ตัวหน้าระบบของโรงพยาบาลเลยแล้วก็แค่เดินไปที่ห้องตรวจนั้นได้เลยครับแล้วรอเรียกคิว
อืม
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้มาติดต่อเรื่องอะไรคะ
พอดีเป็นไข้มาค่ะ
ผู้ป่วยมีอาการไอเจ็บคอหรือน้ำมูกด้วยหรือไม่คะ
มีนะคะ
ในช่วง2 สัปดาห์นี้ ผู้ป่วยหรือญาติได้เดินทางไปกลับประเทศจีนไหมคะ
เพิ่งไปมาค่ะ
ผู้ป่วยกรุณานั่งรอพยาบาลตรงจุดคัดแยกผู้ป่วยบริเวณข้างห้องสบายใจสักครู่นะคะ คนไข้อย่าลืม